สวัสดีครับ morning ยามเช้าทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปนั่ง SCANIA ครับ SCANIA เอ่อ P สี่ร้อยยี่สิบแรงครับ เดี๋ยวรอ SCANIA เซแบงค์มารับกันครับ เดี๋ยวไปนั่ง SCANIA เล่นกันครับวันนี้ เดี๋ยวไปเทหินกับเซแบงค์กัน เอ่อไปกับศราวุฒิ ทรานสปอร์ตครับ คลิปนี้ ไม่ได้เจอกันเจอกันล่าสุดนี่ประมาณอู้น่าจะที่ไปด้วยกันนะ น่าจะประมาณปีได้ละปีสองหรือว่าสองสามปีได้นะครับ ที่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปด้วย ตอนนี้ก็เซแบงก์ก็มี SCANIA แล้วเมื่อก่อนนี่สามหกศูนย์ครับ เมื่อก่อนเป็นรถพ่วงยี่สิบสี่ล้อครับยี่สิบสี่ล้อ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็น SCANIA หน้างานก็อยู่ที่อำเภอเต่างอยครับ นี่ครับ มาแล้วครับทีมงานเซแบงค์โอ้นี่ SCANIA ครับ P สี่สองศูนย์ยังหล่อเลยครับ ซุปเปอร์ครับคันนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ นี่ เป็นวัยรุ่นแอดโบครับ นี่ <laughs> ครับ นี้เราจะเดินทางไปกับเซแบงกันครับ
พ่ออยู่ข้างหลัง
วะนี่ครับภายในดูดิ โอ้ยังกว้าง เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกับเซแบงกันนะครับ ไปกับ SCANIA นี่ นี่ไปด้วยกันสามกันสวัสดีครับ <laughs> โอ้เดี๋ยววันนี้ไปนั่งรถน้ำเลยเด้อ <laughs> ครับผม
ขี่รถยังมา
ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
มอไซค์
แมนผมอยู่ในเมืองนี่ครับอ่าอ๋อพอพอจอดนอนอยู่นี่ป่ะครับ
งานจอดนั่นอยู่ไม่มองจอดแล้วปั๊มเขาก็นี่เลย
บ่ มาเขาบ่ให้จอด เขาบ่ให้รถเมล์จอด
ไปเข้าห้องน้ำ
ครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยววันนี้ไปเดินทางไปกับทีมงานเซแบงครับศราวุฒิทรานสปอร์ตนี่มีแต่ SCANIA หล่อๆเลยครับ นี่ก็เป็น เอ่อยูโรยูโรสามนี่ โอ้ดูดิคันนี้ ฮีโน่ยังหล่อเลยคันนี้โอ้โห โอ้อะไรแต่งเหมือนญี่ปุ่นมากเลยนะในคันนี้โอ้โหดูดิ โคตรหล่อ นี่ครับ Scania Super โอ้หล่อๆเลยครับ นี่ อันนี้เป็น Scania Super นะครับตัวนี้ มอมแมมจัดนะครับ ล่างหางสองเพลานะครับ อืม สแบงก์ก็ ใส่หินลิปแลบมา นี่ก็เป็นวัยรุ่น น้ำเกลือครับ วัยรุ่นน้ำเกลือ วัยรุ่นแอดบูครับ นี่ รอรอครับรอจัด Scania ดูดิ ยุโรป อันนี้ญี่ปุ่นครับอันนี้ญี่ปุ่น นี่โคตรหล่อเลยครับ Scania P เอ้ยสี่ร้อยยี่สิบ P นะครับ ถ้าเป็นยูโรสาม ยูโรสามได้ไหม ยูโรสามก็จะขึ้น P ขึ้นหน้าก่อนครับ แต่อันนี้ เป็น P รหัส รหัสเอ่อเครื่อง เครื่อง จะอยู่ด้านหลัง อืม Scania Super นะครับ รอรอรอจัด วันนี้ก็ ไปสามสี่คันนะครับ ดูนะนี่ นี่ก็เป็นวัยรุ่นแอดโบดูดิ อันนี้จะเป็นตรงที่เติมแอดโบนะครับ หรือว่า เป็นน้ำน้ำที่บำบัดไอเสียนะครับ บำบัดไอเสียให้ ให้สะอาดก่อนที่จะปล่อยออกมานะครับ วัยรุ่น Scania นี่ทีมงานศราวุฒิ ทรานสปอร์ต ทีมงานคุณภาพครับทีมงานนี้ <laughs> ทีมงานคุณภาพ นี่ครับนี่ก็อยู่กับเซแบงค์ ตั้งแต่นานเลยครับตั้งแต่ไปถ่ายคลิปตั้งแต่รถเอ่อสามหกคันนั้น
สามหก
<laughs> เดี๋ยวนี้ว่ารู้เป็นจังไงแล้ว
หลาย หลายปีโอ้ยเละไปเลย
<laughs>
หลายปีแล้ว
อืม
สี่ สี่ปีมั้ง
ยังยังแลนมันคือเก่าเลยเนาะ
เนี่ยเรียนมันคือเขา
แต่สภาพนี้เละ
ตามคนขับนี่นะ
บ่ <laughs> นี่ครับโอ้โหอย่างกว้างเลยนะครับ Scania นี่เบาะ อันนี้ยูโรหาได้เนาะ
ยูโรหา
ดูดูครับคอนโซล
ยูโรหามีตัวตัว เอ ดี อาร์ ตัว
อืม
เรดาร์พร้อม
แล้วมันมันเปลืองน้ำน้ำยาแอดบูปะ
เจ็ดสิบกิโลลิตร
โอ้ลิตรนึง
เจ็ดหกสิบเจ็ดสิบโลลิตร
โอ้
เติมไป เต็มถัง แล่นได้ประมาณ สี่พัน กิโล
บ่โอ้กันแล่นได้หลายอยู่ แล้ว
สามพันเกือบเกือบ สี่พัน เนี่ย
มีกับบ่มีอันใดดีกว่า
มัน ต้นทุนมันซ้ำกัน
อ๋อต้นทุนซ้ำกัน
เนี่ยต้นทุนซ้ำกันรถยูโรสามก็กินน้ำมันหลายกว่า
อืม
ยูโรห้ากินน้ำมันหน่อยกว่าแต่ไปกินแอดบลูแทน
เออ <laughs> ต่างกัน
แล่น แล่นเทียบกันซ้ำกันเลย
อืม
บ่หนีกันเลยเทียบกัน
กว้างนะครับ SCANIA โอ้โห
มา
อืม อันนี้คนใส่เนี่ย
คนมุกนะเล็กน้อยนะยี่สิบเอ็ดปี
อ๋อ อ๋อซาเอสป่ะเนี่ย
เฉลี่ย
มีแต่วัยรุ่น
สอนง่าย สอนง่าย
<laughs> บ่คือผู้ใหญ่บ่ยาก
ผู้เฒ่าว่าเอาเลยเอายาก
<laughs> โอ้วัยรุ่นกำลังหาวเลยเนาะ
รุ่นกำลังแบบ มันรุ่นใหม่เนี่ยมันรับรู้เลยเขาสอนมันจำจำได้นะ
อืม บ่คือผู้เฒ่าแบบอยากอันนั้นบ่ฟังความ
หางานไปทุกทีผม
เออ
นำ จี พี เอส บ่เป็นได้ผู้เฒ่า
บ่
หน่อยแล้วที่นำเป็น
<laughs> บางหน้างานก็บ่คือกันเด้เนาะ
นะ
นี่ครับไปกันครับ ไปทางเตางอยครับ โอ้
ตื่นมากเลยเนาะ
ไปซี่พ่วงบ่เนี่ย
สี่ขวบ ติดงาน
นี่ครับนิ่มๆเลยครับสแกนนี้ อย่างกว้างเลยครับเนี่ย <coughs> หางหางสั่นครับหางสั่น นี่ นี่ครับ แต่รุ่นใหม่นี่มันมันเป็นจอแบบอันนั้นเลยเนาะ
เนี่ยสมาร์ทแดช
อ๋อไฟเขียวล่ะ
อันนี้มันรถรถ demo
อ๋อ
รถทดสอบ
รถทดสอบ
เขาปลดเขาจะเอาตัวสมาร์ทแดชมา
อืม
โชว์เขาก็เลยปลดคันนี้
เอาคันนี้เบ็ดเซ็ตเท่าไหร่ดิคันนี้
บ่ทันราคาตั้ง สามล้านแปด
โอ้เกือบสี่ล้าน
สามล้านแปด
อืม
ถ้าซื้อไม่ ซื้อไม่ปัจจุบันน่าจะสี่ล้านเจ็ด
สี่ล้านเจ็ด
เอ ดี อาร์ สเปค เอ ดี อาร์ สี่ล้านเจ็ด
อืม นี่ครับ เกือบสี่ล้านนะครับนี่ Scania ถ้าเป็นรถเก๋งรถยนต์ก็แบบรถพวกรถสปอร์ตนะครับ ราคาไม่ธรรมดานะครับ นี่ตามหลังกันมาครับ นี่ครับ ใส่ อันตรายครับจุดบอดนะ
แล้วมีมีรถยนต์ขางเลย
อ๋อไฟมันสิขึ้น
นี่มีขางนี้โชว์ขาง
อ่ะอันนี้ไม่ยังสันนี่
ถ้ารุ่นที่มีออปชั่นมันก็เป็น
อ๋อ
แซก โอ้แซก
อ๋อนี่คือมันปิดออปชั่นไว้เนาะอ๋อ นี่ครับดูดิ ด้านบนกว้างมากเลยครับมีซันรูฟ ไฟ นี่ อันนี้ก็เซ็นเซอร์ด้วยเนาะ ตัวนั้น
เรดาร์
โอ้เรดาร์
กล้องเรดาร์โอ้ยกล้องกล้องมันเรดาร์เรดาร์อยู่ในตัวกันชน
อืม ดูโซนแบบนี้ นิ่มมากนิ่มมาก พวกญี่ปุ่นนี่กับ Scania ต่างกันปะ
หนังคนละม้วน
<laughs>
คนละเรื่องเลยเลย
เออ อันนี้มันได้ความสบายด้วยเนาะ
ได้ความสบายได้เวลาผม
ทำเวลาได้
ทำเวลาได้แม่น
เอารถปอนอันนั้นตัวนี้ ปอนคนซบอะ จริงเลยครับ ไม่เหมือนรถยุโรปไอ้รถญี่ปุ่นนะครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ นี่